ต้นนี้เพิ่นจองหมดแล้วพี่น้อง บ่บ่แม่นว่าจองหน่วยเดียวเด้อครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งป้าย วาปีปทุม หนึ่งต้น โอ้โห ผู้ใดว่าร้อยเอ็ด ปลูกทุเรียนบ่ได้กินครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่ง ทุเรียนร้อยเอ็ด ตัวนี้จะเป็นพันธุ์หมอนทองครับผม ต้นนี้บ่ทันได้มีคนจองเนาะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยจองไปหมดแล้วพี่น้อง นี่ใครอยากได้นี่งามๆเลยครับ ลูกใหญ่มากประมาณหกโล ห้าถึงหกโลได้ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งครับผมของจังหวัดร้อยเอ็ดที่ไปมาชมหอโหวดหรือว่าเข้ามาในเมืองแล้วก็แวะเข้ามาครับใกล้ๆกันห่างจากตัวเมืองประมาณหกสิบกว่ากิโล สวนศักดิ์สยามครับ ในเขตตำบลนี่มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ สวน สวนทุเรียนเนี่ย แต่ว่าอยู่นี่จะเป็น มีหลากหลายชนิด ผลไม้นะครับมีทุเรียนมังคุดเงาะลำไย มะกอกน้ำกล้วยกล้วยหอมพวกนี้ มีหลายแนว